To go see the cat. ดูโซนของค่ะ
โอ้เขาไปกัดรองเท้า โอ้โห โอ้โห ไปเดี๋ยวเจอ
เซเว่นไปอีก เลยเซเว่นก็ตรงขึ้นไปเรื่อยๆ จะมีกำแพงปูนอยู่ซ้ายมือนะครับ
ได้ค่ะ ค่ะ
ศูนย์ฝึกอบรมเจเจนะครับ มองทาง
อ๋อ
ป้ายทางขึ้นมันจะมีป้ายใหญ่ๆบอกอยู่นี่ก็เลี้ยวซ้ายขึ้นไปเลย
ไฟอยู่บนเขาตรงนู้น
ครับ
ไปตรงที่เป็น
มีหุบเสือป่ากับศูนย์ฝึกอบรมเดี๋ยวเราต้องไปศูนย์ฝึกอบรมใช่
อ๋อเราเลี้ยวซ้ายขึ้น
ขึ้นลงขึ้นลงเขาไหลไหลเขาเหมือนกันนะ โอ้ มีรถเต็มเธอ ตื่นเต้นไหมประสบการณ์แปลกใหม่เลยนะเนี่ย ไม่กลัวอะไรเลยเหรอ ประสบการณ์แปลก
กลัวมากเลย ทุกคนกอดมาก ทุกคนกอดจนทุกคนเกือบจะหายใจไม่ออก
1,600ก็ไม่ได้ถูกนะ เราสามารถนอนโรงแรมได้เลย แต่ถ้านอนเต็นท์นี่คุ้ม เต็นท์หัวละสัก อีบูนเป็นไงคะ โอ้โห ห้องนอนได้ไหมคะ โอ้โห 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 กินกี่โมงนะคะ
2 ทุ่มค่ะ
อ๋อ 2 ทุ่มสบายยังกินได้อยู่ค่ะ
What's up, Cassia?
เพื่อหมูเด้ง ดูหนูเห็นดาวเห็นพระจันทร์ไหมลูก มีเต็นท์ด้วยนะ มีนอนแบบกลางเต็นท์ด้วยนะอุ้ยดูดิเขากางเต็นท์กัน เดี๋ยวตอนเช้าเราต้องมาดูหมอกกันนะ เออ เดี๋ยวตอนเช้าเรามาดูหมอกกันนะ เดี๋ยวตื่นแต่เช้ามาเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เจอกันอีกเนี่ย ยังกลัวอะไรประหลาดประหลาดเลย
ฉันกลัวตั๊กแตนค่ะ
น้ำร้อนให้กดด้วยนะคะ มีน้ำเปล่าตรงนู้น
คือ ถ้วยละ120เหมือนกันค่ะแล้วก็ปีกไก่ทอดใช่ค่ะปีกไก่ทอดก็150ค่ะ
อ๋อถ้าเป็นกะเพรา แต่อันนี้เป็นข้าวกะเพรากะเพราราดกับไข่เจียว60
ใช่ค่ะ
จะเป็นกับข้าวแยกก็ได้ มีโต๊ะเยอะเลยนะคะทำกับข้าวอยู่แน่เลย
In our room. ตัวอย่าง if you want to draw หมูเด้ง
อิมบูนวาดหมูเด้งหรือว่าวาดลิลลี่
หมดแม่
ฮะวาดแม่
เกินหมด
น้องอย่าเสียงดังลูก
3:50 แล้วอ่ะ เขาไม่ปิดไฟเหรอ
ซอสซีบาร่า
ทางมืดแต่ว่าที่พักแบบสว่างมาก 3:50
เพื่อนเขาตื่นกันหมดแล้วนะ ดูหมูเด้งมาก
พอบอกว่าไงเมื่อคืนตี 1ยิมบุญมาร้องไงนะ
อืม
6:47เนี่ย มีช้างด้วยเห็นไหม อุ้ยมันปีหมอกอยู่นะคะแม่ เนี่ย
มองไหม
อ่ะหมอกหรือ PM อ่ะ ไม่มีข้าวต้มใช่ไหมคะ
7 โมง
7 โมงแหละกินข้าวขนมปังไปก่อน มาแต่เช้าเลยอ่ะ อาบน้ำหรือยังทาแก้มมาอาบน้ำหรือยัง
หนูทาแก้มมานิดหน่อย
อ๋อ โอ้ดูลมดิสระว่ายน้ำเหือดแห้ง Morning ค่ะ ป้าขึ้นไปกินขนมปังกัน
I bought it from the dog.
ไทยค่ะ
เข้าไปดูได้เลย
เจอเพื่อนเหรอเมฆเจอเพื่อนเหรอ
ผมจำที่นี่ได้
ผมจำที่นี่ได้
ผมจำที่ได้
ผมไปทุกที่นะคะ
เออแล้ว Moodeng อยู่ไหนเนี่ย
มาหมูเด้งหมูเด้ง
หมูเด้งหมูเด้ง
คาปิบาร่าคง
โอ้เดี๋ยวเรามาดูแคปปิบาร่ากันโอ้เพียบเลยอะเมฆ
ผมเหมือนจำได้ว่าหมูเด้งมัน
หมูเด้งอีก150 เมตรแล้ว เด็กๆมาก่อนแล้วหมูตุ๋นบุญเห็นหมูตุ๋นยังอ่ะ ไหนดูดิวาดเหมือนหรือเปล่าคะ มาดูหมูเด้งกัน
เห็นไหม เต็มไปด้วยห้อยโคลน
น่ารักอ่ะ
I'm still on. It doesn't look like it, but it's cute. น่ารัก Wow, it's so cute. มามาเด้ง
หมูเด้ง
มาหมูเด้ง
วิ่งตามแม่วิ่งตามแม่
เวลาเขาทำอะไรคนก็จะกรี๊ด โอ้ เขาน่ารัก ดูแม่กี่ไปใกล้ชิดเลยอ่ะ ยิ้ม
เดินตามแม่ตลอด
ว้ายมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
หันมาสิคะหันมาสิคะหันมาหันมาลิลลี่ลิลลี่วินนี่
หันมาแล้วมินนี่มินนี่ แล้วแล้วแล้วเบอร์
Quickly.
พลิกแล้วโอเคโอเค
หนูหมูเด้ง I can
เสร็จแล้ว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 
ลิลลี่หันมาลิลลี่หันมา
มีหมูตัวนึง อาแม่ลงมาเลยเดี๋ยวโดนบด
มาโนด
เออต้องเรียกเสียงดังๆอย่างนี้แหละ
คนยังไม่มี
อ่า What are you doing?
โอ้ยน่ารักอ่ะ
หมูไม่
ตัวนั้นชื่ออะไรคะตัวนั้นน่ะแหละแสบมากเลยน่ะ
เดี๋ยวก่อนดูตัวนี้ก่อนเดี๋ยวเขาจะมาให้อาหารแล้วนะ
ดูตัวนั้นเขาไอ้นั่นเลยอะค่ะน่ะ เขาโผล่หัวมาใหญ่เลยตัวนั้นน่ะชื่อ
ให้อะไรอ่ะ
นี่พี่เลี้ยงเขาเป็นซุปตานะ คนนี้คือคนดังจริง หมูเด้งไม่รู้เรื่อง
เย้
โอ้ยดูตัวนั้นเขาอ้าปากใหญ่เลยลูกนู่นเขาอ้าปากเขารออะไรคะ หลานหลาน
หมูเด้งเข้าไปเลย
แหม
Capture, capture it. I think he's scared to death.
ล้างเหมือนบัฟฟาโลเลยอ่ะ
หมูเด้งเด้งเขาซ่อน เพราะเขาไม่อยาก
เขาไม่ชอบอาบน้ำ
เดี๋ยวคะเขาหนาวหรือเปล่า
อะไรอ่ะ
เขาถามว่าไงนะ
Something something something.
โอ้โอ้
ไป
เน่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  แม่เฮ้ยพอจะโดนนะ ไปจุ๊บตูดแม่เลย
มันอยากไม่เอานะ
หนูไม่อาบน้ำ โอ้นะคะปาก
<laughs>
ก็เขาไปกัดรองเท้าเล่นนะคะ น่ารักไหมคะเด็ก
น่ารัก
ๆ เออ
คนหนึ่งน่ารักคนหนึ่ง
หูกระดิกเมื่อกี้หูกระดิก
หูกระดิกหูกระดิกหูตื่นเต้นหูกระดิก
เมื่อกี้หูกระดิก
หูกระดิกต้องตื่นเต้นด้วยใช่ไหม
ใช่ตรงไหน
หูกระดิกหูกระดิก
Daddy.
หูกระดิกคืออะไรอ่ะเขาแบบเขาตื่นเต้นเหรอ
หมูเด้ง congratulations you are a superstar.
อ้าว
Big Bang, there's an ant on your shirt. Big Bang, there's an ant on your shirt. He did not. He skipped life. He's bye-bying.
หมูเด้งกลับมาสิ
Congratulations, you get a bath.
You get a bath by not crying.
I want to hear a hippopotamus sound.
อ่า
I never heard a hippopotamus sound.
เขาไม่ต้องอาบน้ำแล้วเขาฉีดน้ำก็พอใช่ป่ะเขาหนาวช่วงเนี้ย ดูมีตัวใหญ่ตรงนั้นด้วยแล้วก็มีตรงนู้นในอ่างตรงนู้นก็มี
พ่อคะ It's gonna die from
From
keeping his
his
toes on his
ไม่เห็นแล้วเห็นแต่มัมมี่แล้วเนี่ย ฝั่งเนี้ย
หมูเด้งซ่อน หมูเด้งซ่อนอยากไม่อาบน้ำ
ซ่อนแล้ว
ไม่แบบป้ามันอยู่ตรงไหน
อยากไปเอา
อยากไปดูกับป้าละ
นี่ไงหัวมัน
โอ้ยออกมาแล้วออกมาแล้ว
เย้ ทำหน้า
เฮ้ยนอนด้วยอ่ะ
ไม่อาบน้ำแล้ว
ได้อาบน้ำแล้ว ชอบอาบน้ำไหมหนูว่าหมูเด้งชอบอาบน้ำหรือไม่ชอบอาบน้ำคะ
ไม่ชอบเพราะเขาอ้าไม่ชอบแน่นอน
ชอบ
ไม่ชอบแล้วเหมือนอิงบุญเลยป่ะเหมือนอิงบุญไม่ชอบอาบน้ำป่ะ
Really?
วินนี่ชอบอาบน้ำไหม
รักทำไมอ่ะ
อือหือวินนี่ชอบไม่ชอบอาบน้ำไหมคะ
หนูชอบแบดบอม
อ๋อ
ไม่ชอบแบดบอมเหมือนกัน
อุ้ยสะอาดเลยอ่ะ
กงนั้นคือพ่อ
หมูเด้งตูดใหญ่
แต่เขา
เด้ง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 
คุณพ่อหรือคุณแม่หายไปไหน เฮ้ยดูหมูหวานสิ
ข้างในคือหมูหวานเหรอลูก
เขาชื่อหมูหวานหรือว่าเขาชื่อหมูตุ๋น
จะช้า ทำไมหมูตุ๋นชอบทำหูกระดิกบุ๋ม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 เลย
ไหนกะละมัง
ตัวเขาใหญ่แล้วเขาไม่นอนกะละมังแล้วลูก
ไม่ใช่กะละมังเมื่อกี้มีกะละมัง The lizard.
อะไรอ่ะ
It's iguana. Whatever.
เขาอยู่ด้วยกันได้ไงนะ
Iguana. It's an iguana.
Whatever.
Say iguana.
Yeah.
Iguana.
โอ้ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
That my teacher also do that in 9 and 10.
อุ้ย
เดี๋ยวผมเอารถหลบ
โอ้นี่ไงลูก
อยากโดเนทให้เขาอ่ะ
อ้าปากแล้วลูก
มาแล้วมาแล้วเอาปากแล้วเอาปากแล้วน้องๆให้แล้ว
อันนี้สีพิงครับ ขาหมูนี่แม่
ขาหมู ขาหมู
ขาหมู
ขาหมู ใส่เลยใส่เลย
อ้าว โอ้ เขาให้เขา
ให้แล้วเหรอวินนี่
คือตั้งแต่สมัยมามียังเด็กๆอ่ะไปดูที่เขาดิน
เนาะที่เราได้ยินใช่ไหมคะ
อันนี้โทนี่
เขามีเยอะมากเลยอ่ะ
อันนี้สอง one two three four five six
โอ้
And a monkey behind that.
ดูเขาไปลุมดูรอให้อาหารอยู่เลยน่ะ เดี๋ยวเขาทิ่มหมดนะ ดูอันนี้ที่มีนกสวยๆเนี่ยนกสวยๆอะดูสิหน้าตาเขาเหมือนลิง แต่หางเขายาวเนาะลี่ดูดิ
แล้วมันตัวเล็กก็ติ้วหนึ่ง
จะเป็นโคอาล่าได้ไงนะแต่หน้าเหมือนลิงแต่หูเหมือนโคอาล่า หน้าเหมือนลิงหูเหมือนโคอาล่า
อะไรกันเนี่ย
แต่หางยาว สิงโตขาวกับแรดค่ะฮิปโปใครจะนั่งบนจระเข้รอแล้ว <laughs> นั่งบนจระเข้รอ ขี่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 
That her at the back. Oh,
กรณีนะครับจะต้องย่อตัวนะทำไมต้องเอาเขาออกมาพิธีนะครับ มาแล้วนะครับ อันนี้คือโฉมหน้าหน้าตาของเพนกวินสายพันธุ์คัมโบของเรานั่นเองนะครับ ลักษณะหน้าตาน้องจะเป็นแบบนี้นะครับนี่คาบใบไม้โชว์ด้วยนะครับ
เขาคาบอะไรมาด้วยเมฆ <laughs>
เพนกวินเราไม่ได้กินใบไม้เป็นอาหารนะฮะ อยากทราบไหมครับว่ามันคาบใบไม้เพราะอะไร
ย่อตัวไปนะลูก
เหตุผลก็เพราะว่าจะเอาใบไม้เข้าไปทำรังในส่วนแสดงนั่นเองนะครับ เป็นวัสดุรองพื้นรองแล้วทำไมบางตัวมันหน้ามันดำมันแตกต่างกันยังไงนะครับ ตัวนี้หน้าสีขาวนะครับ ตอนนี้ยังมีครีมกันแดดทาอยู่นะฮะ ใช่ไหมไม่ใช่นะครับ ตัวนี้หน้าสีขาวช่วงบริเวณหน้าอกหน้าท้องเป็นสีขาวล้วนเลยนะครับครึ่งขาวครึ่งดำสังเกตง่ายๆนะครับ อันนี้คือลูกนกเพนกวินนะครับ
เขาลงน้ำด้วยลูก
เป็นลูกนกนะฮะ ลูกนกอายุ1 เดือนตัวเท่านี้นะครับ ตัวเท่านี้แล้วนะ
ให้เขาหน่อย
ไม่ใช่ว่า มันจะมา
ฮัลโหล
โตใหญ่ประมาณปี2 ปีไม่ใช่นะครับ1 เดือนนี้เพนกวินลูกนกนะครับ ตัวเท่ากับพ่อแม่แล้วนะใกล้เคียงแล้วนะครับแล้วก็จะมีลวดลายเหมือนกับตัวเต็มวัยนั่นเองนะครับ ตัวเต็มวัยจะมีหน้าสีดำมีแถบสีดำคาดนะครับ เวลาเพนกวินเดินเข้ามาใกล้ๆ ไม่ต้องส่งเสียงร้องนะครับ
โอ
ไม่ต้อ้งกรีดนะครับ ไม่มีผลกับเพนกวินนะครับ
<laughs>
เพนกวินสนใจอย่างเดียวคือปลาที่อยู่ในแก้วเท่านั้นนะครับ แล้วก็แค่คีบปลายื่นให้นะครับ ไม่ต้องถอยหลังหนีเดี๋ยวสะดุดล้มนะครับ เด็กๆส่วนใหญ่จะกลัวนะครับกลัวเพนกวินจิกบ้าง
อิงบุญอย่ากลัวนะลูก
กลัวเพนกวินทำลายบ้างนะครับ เราฝึกมาอย่างดีนะจ๊ะ เราให้จิกเฉพาะเด็กดื้อ ใช่ไหมไม่ใช่ หนูก็ดื้อหนูก็ดื้อนะคะ หนูดื้อนิดเดียว
หนูเดินเข้าไปก่อนบุญบุญเดินเข้าไปก่อนลูก
<laughs> ขยับเข้ามาด้านในก่อนครับ
เดินเข้าไปก่อนลูก เดินเข้าไปก่อนลูก ลิลลี่เข้าไปก่อนลูก
เดินมาเดินมาก่อน
เชิญจ้าเชิญจ้าพี่เดินมาทางนี้จ้า
บุญอย่าบุญบุญอย่าทำกลัวนะลูกอย่าทำกลัว
นะฮะ
อย่าทำกลัว
ขยับเดินเข้ามา
นี่นะเฟิร์นนาที
อเมริกาใต้นะครับ พวกนี้เจ้าขุน
บุญน่ะ
จีราฟ
จีราฟ โอ้ ยีราฟตื่นเต้น
Giraffe, giraffe. It's on the loose.
ไป
แล้วเราจะป้อนมันเหรอ
อ๋อ เดี๋ยวเราค่อยไปจอดตรงนู้น
ต้องวน
แล้วก็ค่อยให้อาหารยีราฟ
นั่น
อ๋อหนู
ตัวอะไรอะคะน่ะที่มีเขาๆยาวๆนั่นน่ะ
มันคือเดีย
ไม่ใช่เดียนะลูก โอ้เห็นม้าลายไหมบุญ บุญเห็นม้าลายไหมคะ
Zebra.
Zebra โอ้บุญนู่นตัวอะไร
Buffalo.
แรดเปล่า
Buffalo. Rhino.
Rhino เอาไม่ใช่แรดเหรอ
มันคือแรด
อ๋อ นู่นนู่นนู่นอะไรอ่ะ
Lemur.
ด้วยนะคะวันนี้ มิส ค่ะได้ค่ะ ติดตามเพจด้วยค่ะใช่ไหม
เอาสีของพี่ของพี่
ให้น้องก่อนให้น้องกันหน่อยนกเต็มเลยอ่ะ ไปเดินไปเลยลูก เขาชื่อตัวอะไรนะคะ อะไรนะที่เรียกในออกมาดากัสการ์เป็นเกาะใช่ไหมคะ โอ้
ที่มันบินแล้วจะออกมาเต้นอ่ะ
พอแล้วบุญพอแล้วน้ำตาล
ปากดำหมดเลย
คำเดียวพอคำเดียวพอ
No อันนี้เสร็จไม่กินน้ำตาลนะวันนี้
อ๋อ
คงไม่ปีนไปเกาะเขาว่าใช่ไหมคนนั้นน่ะ
เขาจะข้ามมาให้อาหาร
ตัวใหญ่มาก
อ๋อ
สองตัว
โอ้ ค่อยๆให้นะลูกระวังบาดมือนะคะ ลิลลี่ ลิลลี่ระวังบาดมือนะลูก
อาวินนี่ให้
เขาน่ารักเนาะ
วิลลี่
สวยอ่ะ มีเสือตรงนู้นมีสิงโต เห็นสิงโตไหมคะ หนูต้องจับก้านไว้ให้มั่นนะลูก แลบลิ้นออกมา
อันนี้มันอาจจะไม่อร่อย
โอ้ลิ้นยาวมากเลย เมื่อกี้เขาแลบลิ้นยาว
Wait, that's supposed to be.
เขามีให้อาหารเต็มเลย อาคาเซีย ฮัลโหลโบกมือหน่อย อิงบุญ เจอนกหรือเปล่า เจอนกหรือเปล่า เจอนกหรือเปล่าคะ เขาเขียวมีน้ำตกด้วย ดูสิ เด็กๆ อยู่ไหนกันบอกมือหน่อย ฮัลโหล อาคาเซียอิงบุญ อยู่ไหนกัน อิงบุญ เด็กๆเดินย้อนมาถึงนี่แล้วเดินกันเก่งมาก สนุกไหม อิงบุญสนุกไหมลูก น้องอ่ะ
คืออะไรเขาเรียกว่า
วันนี้ครับเราเคยมาที่
แปลว่า
เราเคยมาแบบนี้มันแบบ explore
แม่บอกไม่ต้องให้
บุญ ดูพี่เขาเอากล้วยมาให้ช้าง ลิลลี่เนี่ยน้องชี้ให้ดูนู่นน่ะ นู่นมีงายาว
แต่ทำไมช้างนี้ไม่มีงา
มีหมูเด้งด้วยอ่ะน่ารักอ่ะ เออแม่ว่าอันเนี้ยน่ารักนี่นี่ละเนี่ยดูดิ
สวยเลย
เอา
น้องเอ็กซ์ขึ้นไปดูนี้
เข้าไปดูแพนกวินนู่น เอาสเต็กหรือว่าผัดกะเพราปลาหมึกคะ แต่ว่าพ่อกินดูสิงโตปลาปะ ไหนอะบุญ ว้าว มันมีลำกั้นจริงๆ นี่อยู่ไหนคะ โอ้ลิงเต็มเลย อิงบุญกลัวลิงไหมโอเยโอเยเนี่ย โอเยไม่กลัวลิงเหรอ นั่งเหนียงอยู่เนี่ย เสือป่าเนี่ยบุญ บุญกลัวไหมคะ
ที่เราลงไปดูอยู่เนี่ยโคข้าง
เออที่โคกคากเนี่ย ไหมคะหนูกลัวไหมหาวละ ลงไปดูไหมลูก จบละ กลับบ้านกันเถอะ
นี่มาดูหมูเด้งเดียวก็พอแล้ว
เออเราตั้งใจมาดูหมูเด้ง นี่โอ้คาเฟ่เขาเยอะนะตรงนี้ก็มีร้านอาหารตลอดเลย นี่ตรงนี้เราก็เคยมาดูแล้วล่ะลูก จำได้ว่าเราเดินมาด้วยซ้ำรูปปั้นไหมน่ะ ปั้นหินใช่ไหมคะ โอ้เป็นรูปสิงโตหาว สามหาวละ สามสี่หาวละ
นอนตื่นมาถึงกัน
ทัวร์ด้วยรถเยอะแล้วนะคะ เมื่อคืนเรามามืดหมดเลย กลับแล้วค่ะทีมหน้าเจอกันสวนสัตว์ที่หางโจว